ชวนคุณพ่อคุณแม่
อารยาคงหานักเรียนชั้นม 3/1 เด็กชายภูมิกุลแดงประเทศนักเรียนชั้นม 3/5เด็กหญิงวาสนาบุญมีนักเรียนชั้นม 3/3 เด็กหญิงชลดาพรหมโรจน์นักเรียนชั้นม
ผู้ปกครองนะครับ ไปสร้างบรรยากาศของครอบครัวอบอุ่น กับงานฟรีคอนเสิร์ตทอล์กโชว์ และโชว์ความสามารถ ใครมีความสามารถใครมีฝันไปตามหาฝันกันที่งานนี้
3/5 เด็กหญิงชลิราสมาธินักเรียนชั้นม 3/3 นางสาวจุฑามาศอุทานนท์นักเรียนชั้นม 4/1 นางสาวสิริสายชัยโยนักเรียนชั้นม
ใคร ต้องการความสุข ต้องการแบ่งปัน ก็ขอเชิญไปงานนี้ วันพรุ่งนี้ครับ ที่นิคมสายหนึ่ง แยกจากตรงนี้ไปสัก 3 กิโลนะครับกว่าๆ อยู่ขวามือนะครับทางเข้าสนามกอล์ฟ
6/3 นายนฤเทศนาฏเมธีนักเรียนชั้นม
นะฮะ ได้ยินเสียงนี้ก็บอกกันต่อๆไป
5/1 นางสาวสิริประภาสุขีนักเรียนชั้นม
นะครับ งานนี้จะเป็นการรวมพลวัยรุ่นแหละนะครับ
6/5
รวมพลคนเมาดิบและหักดิบ
นางสาวพรวิมลกลางพานนักเรียนชั้นม 5/3
นี่นักกีฬามาแล้วนะครับ ถือไม้แบดมินตัน
เด็กหญิงสุภาวดีสมิงแก้วนักเรียนชั้นม 1/4 เด็กชายกฤษณาวันสันเทียนักเรียนชั้นม 2/6เด็กชายธนพลอินทาลีนักเรียนชั้นม 2/6เด็กชายภัทรพลบุญชำนาญนักเรียนชั้นม 2/6 นางสาวปุญญาพรดอกบัวนักเรียนชั้นม
นะครับ แบดมินตันของไทยก็ใช่ย่อยเลยนะครับ น้องเมย์นะครับน้องเมย์ไปถึงระดับโลกเลย ถ้าไปสัมภาษณ์น้องเมย์เนี่ยครับจะรู้เลยว่าน้องเมย์ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับ เริ่มจากความฝันทั้งนั้นแหละนะฮะ ความมหัศจรรย์ของโลกที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ล้วนเกิดจากการกล้าคิดกล้าฝันทั้งนั้น
4/4 นางสาวพิชิชาจันศรีลานักเรียนชั้นม
นะครับ
4/4นางสาวปณิธามนทองนักเรียนชั้นม
นักศึกษาถ่ายบรรยากาศ รอบๆรถด้วยนะครับ
5/3นางสาวจิตพรสอนเสรีนักเรียนชั้นม
มือต้อง ช้าๆนิ่งๆนะครับหน้าโรงเรียน
4/4 หัวหน้านักเรียนชั้นม
วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ
3/1
เป็นวันแห่งความสุขนะครับสำหรับ
เด็กชายทีปรัตน์เอื้อเฟื้อพันธ์นักเรียนชั้นม 2/6 เด็กชายอชิตะสงทองนักเรียนชั้นม 2/6เด็กชายสุรชัยสมบัตินักเรียนชั้นม 2/6 เด็กชายคริสมีบุญนักเรียนชั้นม 2/3เด็กชายขออภัยค่ะเด็กหญิงสุภัสราพลสุขนักเรียนชั้นม 2/3 เด็กชายสุธิพัฒน์ปานดีนักเรียนชั้นม 2/5เด็กชายณัฐพลยอดสมุทรนักเรียนชั้นม 3/1
ผู้ที่ทำงานประจำ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะฮะมีความสุขมาก ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เป็นวันที่มีความสุขจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีเราทำงานไปเราทำงานไปเราก็เบื่อ เพราะว่าเราไม่ชอบงานที่ทำ วันนี้เรามาตามหางานที่เรารักเราชอบ เก่งเรื่องอะไร เรื่องกีฬาเรื่องศิลปะเรื่องดนตรี นะครับไปเปิดเผยตัวเอง เก่งเรื่องการแสดง ไปเปิดเผยตัวเองไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีงานนี้อย่าไปแบบ
เด็กหญิงมาริกาศรีศักดิ์นักเรียนชั้นม
หนีไปชวนพ่อชวนแม่
2/6 นางสาวพิชชามโนรานักเรียนชั้นม 6/5นายกฤษณะบานเดือนนักเรียนชั้นม 5/3 นางสาวสุภาพรสุภาใต้นักเรียนชั้นม6/3นายพงศกรศรีสมนักเรียนชั้น
นะครับ ถ้าพ่อแม่ ไม่ไป เอาเบอร์โทรไปเอาไปแนะนำตัวน้องๆครูฝากหน่อย ฝากไปจากเพื่อนๆหน่อยครับ